บัดนี้ก็ได้เวลาเจริญพระกรรมฐานนะ ขอทุกคนนะโยมนะสำรวมกายวาจาใจให้ตั้งมั่น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ พร้อมกับคำภาวนาว่าพุทโธ แล้วเราก็หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สัก3 ครั้ง 5 ครั้ง เพื่อระบายลมหยาบก่อน การปฏิบัติสมาธิของพวกเราก็จะได้ผลมาก หูของท่านก็จับอยู่ที่เสียงที่พูดแนะนำ ใจของท่านก็ดูจับสัมผัสของลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก เราระงับเราหยุดคิดเรื่องนอกกายสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ให้คิดว่าทั้งโลกเนี่ยมีเราอยู่คนเดียวเท่านั้น ทั้งโลกนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า มีดวงจิตของเราดวงจิตเดียวเท่านั้น ให้นึกถึงดวงจิตของเราเป็นดวงกลมสว่างอยู่ ในกลางอกเรา เมื่อเราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆแล้วเราก็ลองดูซิว่าเมื่อลมหายใจเราเข้าไปนั้น เรา จิตลมหายใจเนี่ยสัมผัสกับจมูกเราตรงไหน แล้วเมื่อเราหายใจออก ลมหายใจเราสัมผัสกับจมูกตรงไหน นั่น ท่านเอาจิตของท่านไปจับตรงนั้น ความก้าวหน้ามันอยู่ตรงนั้น ความนิ่งมันอยู่ตรงนั้น ความสงบมันอยู่ตรงนั้น หากใครจะจับได้ตั้งแต่1 จุดขึ้นไปก็ไม่ว่ากัน แต่ก็ให้ตรงไปตามคำสอนพระพุทธเจ้า จุดที่1จมูก จุดที่2หน้าอก จุดที่3เหนือสะดือ นะแต่ถ้าให้แนะนำก็ขอพวกเราทำสักจุดเดียวให้ได้ก่อน ถ้าจุดเดียวได้แล้วจุดต่อไปก็จะง่ายขึ้น ความสงบอยู่ตรงจุดสัมผัสของลม ลมหายใจจะสั้นหรือจะยาวนั้นไม่สำคัญ ให้พวกเราหายใจตามปกติ ที่เราเคยเป็นมาหลังจากระบายลมแล้ว มันจะสั้นหรือจะยาวก็ช่างของมัน เพียงแต่เราจับจุดของลมที่สัมผัสให้ได้ แล้วก็กำหนดจิตรู้เข้าไป เข้ามาแล้วสัมผัสจุดนี้ ออกไปแล้วสัมผัสจุดนี้ เข้าสั้นเราก็รู้ เข้ายาวเราก็รู้ ออกสั้นเราก็รู้ ออกยาวเราก็รู้ ตอนนี้ดึงจิตพวกเรากลับมาอยู่ตรงนี้ นี่เป็นบุญมหาศาลนะ โยมภาวนาไปจนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณบอกหมดเวลา จิตเราสงบเพียงนิดเดียว ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแม้แต่เพียงแค่ช้างกระดิกหูหรืองูแลบลิ้นเนี่ย มีอานุภาพ มีอานิสงส์มากกว่าเราตักบาตร จนขันทะลุ ฉะนั้นเนี่ยการทำสมาธินี่มีประโยชน์มาก พวกท่านอย่าทิ้ง เมื่อทำแล้วรักษาต่อเนื่องไป เมื่อท่านจับจุดของลมหายใจได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน ท่านเอาจิตของท่านไปจับไว้คำว่าจับไว้คือนึกถึง เมื่อเข้าปุ๊บอยู่ตรงนี้ เมื่อออกปุ๊บอยู่ตรงนี้นะของสัมผัสลม เสร็จแล้วท่านก็มานั่งคิดว่าตั้งแต่เราเกิดมาวันแรกถึงวันนี้ มีอะไรบ้างที่มันเป็นความสุขจริงๆมีอะไรบ้างที่มันเป็นความสุขจริงๆมันมีแต่เรื่องหลอกเราทั้งปวงมันสุขแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ทุกข์ ความสุขมันมีอย่างเดียวคือได้ของถูกใจ เวลาได้อะไรถูกใจก็เป็นสุข สุดท้ายก็ต้องกลับมาทุกข์เหมือนเดิม นะท่านลองคิดณขณะนี้ท่านห่วงหาอะไรที่สุด ถ้าท่านสมมุติว่าถ้าท่านตายลงวันนี้ท่านจะห่วงหาอะไรที่สุดท่านมองไปในจิตของท่าน ท่านเจอแล้วท่านก็เอามันออกซะเพราะนั่นแหละมันเป็นจิตของท่านจริงๆมันเป็นความยึดผูกยึด มั่นของท่านจริงๆไม่ต้องถามใครตัวเราจะเป็นผู้รู้ทั้งหมด เมื่อมันยึดตรงไหนเอามันออกซะ เชื่อเถอะเราอยู่กันไม่นาน ความตายก็จะมีบังเกิดขึ้นแก่เรา เมื่อเราตายไปแล้วของทุกอย่างที่เราสร้างไว้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเลย เพราะแม้แต่ร่างกายเราก็ไม่สามารถเอามันไปได้ เรามีแต่คุณงามความดีที่จะติดตัวไป เราระลึกถึงศีลทั้งห้าข้อ คนที่นั่งนะก็พิจารณาไปด้วย ศีลทั้งห้าข้อเนี่ยเราจะไม่ผิด ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ให้ทำตั้งใจทำตอนทำกรรมฐานตอนนอนว่าเราจะไม่ผิดศีล หลังจากนั้นพลาดพลั้งไปบ้าง เราก็กลับมาแก้ไขวันหนึ่งท่านก็จะมีศีลบริสุทธิ์ เราจะมีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่สุด ไม่ลังเลสงสัย ตั้งใจปฏิบัติตาม คุณความดีทั้งหลายเพื่อมรรคผลพระนิพพาน แล้วก็ปักใจลงไปว่า เราทำสมาธิพระกรรมฐานในครั้งนี้ เพื่อการตัดกิเลสตัณหาอุปาทาน อันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ที่ทำให้ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารแห่งนี้ ข้าพเจ้าไม่ต้องการอีกแล้ว เพราะความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บมันเป็นทุกข์ ความตายมันเป็นทุกข์ และมันก็หนีไม่พ้น เพราะเรากำลังก้าวล่วงไปหามัน การพัดพรากจากของที่รักที่หวงก็เป็นทุกข์ การเจอกับอารมณ์เศร้าโศกเสียใจ ก็เป็นทุกข์ การกระทบกระเทือนจากความอารมณ์ไม่สบายใจทั้งหลายก็เป็นทุกข์ เราไม่ต้องการ ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ อาการ32ที่มาประชุมเป็นเรือนร่างให้เราได้อาศัยอยู่ สุดท้ายก็ต้องจากกัน กลายเป็นของเน่าเปื่อยผุพัง หาสิ่งดีไม่ได้เลย เราไม่เอาอีกแล้วเราไม่ต้องการอีกแล้ว ร่างกายอันแสนโสโครกนี้ เราขออาศัยอยู่ เท่าที่สามารถอยู่ได้ เพื่อประกอบคุณงามความดีให้มากที่สุด เราจะไม่ยึดว่าอะไรเป็นเราเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายนี้ ก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา เราจะไม่มีในร่างกาย ร่างกายจะไม่มีในเราอีกต่อไป บัดนี้เราคือเราคือดวงจิตอันบริสุทธิ์ ทำทุกอย่างเพื่อมรรคผลพระนิพพาน